สวัสดีครับพี่น้องทั้งช่องแอ๊ดดี้ ผีเจาะปากครับ ตอนนี้รับเชิญน้องต้อมนะครับ น้องต้อมแสงจันทร์
ให้อ้ายลอย เพียงกันลองจอง กับเขาอยู่ทางฟ้า ได้เฮาได้ฝัน ເຮັດໃຈຍັງຄິດຮອດເຂົາ ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈເດີ ເພິ່ນບໍ່ແມ່ນຜູ້ບ່າວຂອງເຮົາ ຈື່ເອົາໃຫ້ຄັກໃຈ ແຕ່ສຽງຮັກເຮົາຄືເກົ່າ ກໍຕ້ອງຖອຍອອກມາໄກໆ ຕອນນີ້ເພິ່ນເປັນແຟນຄົນອື່ນ ຈຳໃຈສຳລອງເອົາໄວ້ ແມ້ນ້ຳຕາຊິໄຫຼ ກໍຕ້ອງເຮັດໃຈຍອມຄິດຮອດເຂົາ ແມ້ນ້ຳຕາຊິໄຫຼ ກໍຕ້ອງຂອບໃຈວ່າເພິ່ນບໍ່ແມ່ນຜູ້ບ່າວ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນກັນລະກັນເດີ. ນ້ອງກໍກຳລັງແຂງແຮງເນາະ.
สบายดีพี่น้องทั้งบ้านน้ำกันแล้วกันนะ ก็เอา ใจคำพรปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงที่เคยสัญญา ที่จะสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่ มาได้ยินเสียงวิหกนกกา รำเพอหาเหมือนว่าจะ สักค มองดูฟ้าภูเขาตัวใหญ่ลงมาแล้วให้หัวคออะไรฉันเคยเดินไปกับพนังไว้ไอ้บ่หักหัวใจขึ้นโตลงอีกโลกก็หน่อยก่อนใหญ่ยังสองไอ้แนมแต่ก็บ่เห็นนะ เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คิดฮอดแน่ฮอดกอดเคยบรรจงโอแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดดวงใจ ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจแน่พร้อมทักมาลงเท้าย้อนผู้บ่าวยมราชใจดำไอ้บ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี อายอายสร้างมามีสี สายลมมีน้องนี่ยังเฝ้ารอคอย พออยากบ่อยเอิญพงเอิญหาว่าจะบ่เล่นฝันแต่เพื่อนพวกหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจไหลได้ทั้งดองลำตีกองดังมาไว้บ่อยอันมาไว้บ่อยใจมอยแล้วแม่นไม่เอียงห้องลุงกองด้วยใจ อยู่ในนกร้องเสียงสองลังตำดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาละพาภูเก็บมาไล่ขึ้นมาแน่นอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอน อายเคยลองดม สายลมต้องหูดังตามสายลมต้องหูดังตามต้องหูความมันไอ้น้องนะเสียงอันสักน้องน้องยัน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 อินเออแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายเคยเก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมาอย่าขึ้นมาทางสีเมืองเดินสีเมืองเดิน ขอบใจสำหรับมาลัยน้ำใจนะ ขอบใจมาลัยน้ำใจจากบ้านฮักและก็ FC ทุกท่านก็แล้วกันเด้อ อาส่วนนี้เขาตามต่อเลย
ขอเสียงคนมักม่วนนะจ้า นี่คือศิลปินสาวจากฝั่งซ้ายน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลา ฝากพี่น้องชาวไทยพี่น้องเมืองขอนแก่นพี่น้องบ้านไผ่น้ำเด้อ
หอดบุญเดือนหกยามฝนตกหำถึงน้องได้ยืนสะอื้นจนเสียใจน้องหักแท้น้องบ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมาลองบ่รู้ตนน้องบ่เจ้าผู้หลอตะละลอลอลอเดี๋ยวบนหนทองเสียงจวดจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนมองแงแนมเบิ่งแผ่นพื้นก้อนที่ฟ้าคนเสือบ่ได้สักผู้สายอ่อนของฟ้าจางสั่งแม่น้ำทั้งหาเขาบอกสัญญาให้เฮาเถิด ใจเด้อ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำแต่ละว่าดังต่ำอีมันลุงบุงบังคนอีสานันเสียงดังต่ำอีมันลุงบุงบังคนอีสานันทุกอย่างยานไฟแตกอยู่ห่างก็เลยอยากสะใจคือจังไอจะใส่น้ำใจเจ็บพักหลายนั่นละฮักกันหลายพี่ชายหนึ่งดอกเธอของน้องละคำบอกของเพิ่นพ่อเธอจะว่าให้นางเศร้าห่วงหา เห็นบังไฟแสงตั้งท่าสั่งสองหนึ่งไปอยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำนองแต่ละลองลองลองยามที่ฝ่าดังมาทองทองแต่ละลอยลอยไปตกมาใจให้ไอ้ลูกลงสักลางเที่ยวเมาเที่ยวจมลมคารม บอกสองคำจา ขอบใจเด้อ โอ้โหโอ้โห สาวยโสเย็นโหเย็นหอ เห็นพี่น้องเสิร์ฟดาวก่อนเด้อ ใจสะเทือนบ่มีบ่มู ลมทวนทวนในใจนะ หาทางที่กะสะแท บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเงาของมันหวนใจเงาของมันหวนใจน้ำทวนในเลือดในน้องใจเงาเงาลงสีของน้องของน้องและของน้องของน้องจะลงทองแม่ส่งเสียงอยากลองเสียงหัวใจเบิ่งน้องถูกเสียทองบังไฟแสนจุดให้ไปหยุดฟังแสงของอายน้ำหัวใจใจมันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้ เอาอย่างพี่น้อง ขอบคุณ
ต่อกับสาวน้องให้ค่ะ ผลงานเพลงจากฝั่งซ้ายนะคะ เดือนเมษาลงเขาคิดฮอดผู้บ่าวเด้สาวน้องไห้ ครั้งหนึ่งไอ้เคยได้ไปเที่ยวสาวผู้ใดว่างามเอาเนื้อ คำเว้าของไอ้สังวานยองยอแสสันน้องจนลงเสือ อยู่ไกลใจคิดทุกเมื่อ มีหลายเถื่อฝันละเมอถึงสาย เสียงพูดให้อินอ้อยอายลืมจอยบอกมาเยี่ยมเยือนว่าอยากเป็นเคยสู่สู่เฮือนอายก็เปื่อนแก้มลงลืมลาย ยามปลูกโป่งปลูกแต่ เขายามแรงห่วงสาวผู้ไทย ยังบ่ลืมคำไอายสั่งไว้ฟ้าดีปีใหม่ให้คำมันสัญญา น้องยังคงคอยท่าเดือนหกมาบนฟ้าดินลา คอยไอ้มาห่วมสาผู้เคียงนาข้าไทยไทยนา อายบอกเคยจริงจังสาวน้องให้เจอคำอายว่า แม่นผู้เลอสิมาไม่น้องลาน้องบอกเขาว่าสิคอยอายผู้เดียว บุญสงกรานต์ปีนี้หากโชคดีให้อายมาลินโห หากสายแน่แนวโลกคงได้คงผ้าลายพื้นแนวแม้นมีสู้อื่นเหมือนแสนไม้เป็นแฟนน้องก็มีเคยเลวน้องยังคอยอายคืนมาแก้วอายอยากสู่แก้วสาวบ้านน้องให้ เอาลุกขึ้นก่อนน้ำกันนะพี่น้องนะ น้องยังคงคอยท่าเดือนหกมาบนฟ้าลินลา คอยไอ้มาห่วมสร้างผู้เพียงนาขาดให้ไทยนา อายบอกเคยจริงจังสาวน้องให้เจอคำอายว่าแม่นผู้เลอสิมาไม่น้องลาน้องบอกเขาว่าสิคอยอายผู้เดีย
บุญสงกรานต์ปีนี้ หากโชคดีให้อ้ายมาลิ้นโฮ หากสายแน่แนวน้องคงได้ห่มผ้าลายพื้นแนว แม้มีสู้อื่นหมื่นแสน ไม้เป็นแฟนน้องก็มีเคยแล้ว น้องยังคอยอ้ายถึงมาแก้ว อ้ายอยากสู่แก้วสาวบ้านน้องให้
เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ไปพ้อกันคลิปหน้าทางช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปาก ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ แบตก็สิหมดพอแบตพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายเลย บ่ได้ถ่ายต่อเนื่องนะครับ ขอโทษหลายๆ ครับพี่น้องครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ เออ มันดับคากันโลดเนาะ อันที่ว่าไทยก็คือเสียดายเพลงนี้แต่สันนี่
ลมหนาวพัดหัวเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆ แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากหนาวมาเกือบ 2 ปี อยู่ลาธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอบักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอย ใจล่องลอยว้าเหว่ คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด้ คิดเด้ คิดฮอดผู้บ่าว นัดกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบุญส่วงเฮือหม่องเก่า หม่องสองเฮานัดกันมันมา คำอ้ายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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  หัวใจสุดความอาวรณ์ ยามนอนเฝ้ากอดหมอนแทนอ้าย บ่เคยลืมหมากกระถิน ทั้งกินสะตอบักใหญ่ ยามกินหมากสะตอเทื่อใด ก็คิดใส่หมากกระถินบ้านเฮา คนอ้ายคน
นี่แหละครับ คือศิลปินจากประเทศลาวครับ น้องต้อมแสงจันทร์ พันมาลานะครับ ศิลปินจากประเทศลาว มารับเชิญบนเวทีเพชรลำเพลินนะครับ ในค่ำคืนนี้อยู่ที่อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นครั้งแรกของเขาเจ้าคือกันนะครับ ครั้งแรกของเฮาคือกันนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีแฟนคลับหมอลำเพชรลำเพลิน หมอลำ เอฟซีแฟนคลับของน้องต้อมนำนะครับ
ขอบใจเด้อ
ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ที่เขาเจ้ามาเยือนเพชรลำเพลินเฮานะครับ ทางทีมงานเพชรลำเพลินเฮาก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ขอบคุณพี่น้อง